ต้มขี้เหล็กนะ
ต้มขี้เหล็ก
เออใส่ใส่เกลือให้มันกินวัวมันกินมันจะอ้วนเหมือนกันนะ
อ๋อ
ใบใบขี้เหล็กอ่ะ
ใบขี้เหล็กนะ
เออ
เอาน้ำมัน
อืม
อืมทำยังไงบ้างครับคุณตา
เอาเอากอกเอาน้ำมาให้มันเย็นแล้วเราเราก็จับกอกปากนะ
ครับผม
อืมจับกอกปาก
ต้นขี้เหล็ก
ครับ
ต้มเอาน้ำมัน
ต้มเอาน้ำมาใส่
แล้วก็ใส่เกลือด้วย
ครับ
หนึ่งตัวเยอะไหมครับคุณตากินเยอะไหม
โอ้เรา วัวมันก็กินเหมือนกับกินน้ำเราก็กอกไอ้ทำกอกกระบอกไม้ไผ่สองกระบอกก็ได้
ครับผมอืมอันนี้คือสูตรโบราณเลย
เออประมาณสองกระบอก ครับ
ครับผมคุณตาเคยทำให้วัวกินเยอะไหมครับ
เคยทำทำให้กินอยู่ครับ
กินอ้วนขึ้นจริงๆ
ครับ
อ๋อ
ไม่วัวออกลูกใหม่ๆอ่ะ วันหนึ่งหรือสองวันนี่จะเอาเหล้าขาวกอก
ใส่ปากให้
ใส่ปากให้มันกินมาให้มันมีพยาธิ
เอาจริงเหรอ
เออมันจะอ้วนนะ
อ๋อ
เขาทำแบบนั้นอ่ะ ในหมู่บ้านนะเออ
ที่นี่ ที่นี่ทำกันอย่างนี้
ครับ
คลอดได้กี่วันนะครับคุณลุง
โอ้ยว่าวัวมันเดินได้วันสองวันมันก็เดินมันเดินได้มันแข็ง
กรอกแม่หรือกรอกลูก
กอกลูกไง
กรอกลูก
ครับ เราไม่ต้องกอกเยอะไง
เอาอย่างเช่นลูกวัวเนี่ยใช้สักกี่ขวด
ไม่ก็ไอ้ไอ้เป๊กนึงนะประมาณเป๊กนึงนะ
กี่เป๊ก ขวด ขวดอ่าหนึ่งเป๊กของคนดื่มอ่ะอ๋อกรอกให้วัวกินเลย
เออ
สวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านจะเอิด
ตำบล
ตำบลหนองพะล้อม
อำเภอ
อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
คุณตาชื่ออะไรครับ
นายคานวังสัน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ อันนี้คือหญ้าอะไรครับคุณตา
อันอันนี้อ้อย
อ้อย
ครับนี่ใบอ้อย
อ๋อ ทำไมถึงได้เอาอ้อยให้วัวกินตอนเย็นครับคุณตา
เขาก็
ตอนเช้า
กินตั้งแต่ตอนเช้านั่นแหละไอ้พอดีก็ตามไม่ได้เอาออกวันนี้
อ๋อ
เส้นปูตาเลยไม่ได้เอาออก
เส้นปูตาก็เลยไม่ได้เอาวัวออกไปเลี้ยง
ครับ
ครับผม ให้กินเช้าเย็นเลยเหรอ
ครับ
อ้วนง่ายเลยใช่ไหมคุณตา
ครับ
อ๋อคุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
เนี่ยนี่พันธุ์ธรรมชาติธรรมดาในบ้านบ้านเมืองเราเลยละ
วัวพื้นบ้าน
วัวพื้นบ้านละ
โอ้
อืม
ทำไมถึงเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับคุณตา
เอาก็ตามมันมีตัวนี้แล้วเนาะได้กำเนิดมาจาก พ่อแม่เนาะ
โอ้ได้กำเนิดจากพ่อแม่เลย
เออได้ไอ สายพันธุ์มาจากพ่อแม่นะ
ครับผม
เลยก็เลี้ยง
มีทั้งหมดกี่ตัวครับคุณตา
อันนี้หกหก หกตัว
หกตัว
ครับ
ให้กินอะไรบ้างครับวัวสายพันธุ์นี้เนี่ย
กินตามธรรมชาติน่ะแล้วหญ้าทั้ง ฟางอ้อยที่เราไอไอ ใบอ้อยแล้วก็ใบอะไรมันก็กินแหละ
ครับผม
ทั้งฟางทั้งอะไรครับ
ให้กินธรรมชาติ
ครับ
ไม่ค่อยซื้ออะไรให้กินเนาะ
ไม่ส่วนมากตามไม่ค่อยซื้อเรื่องธรรมชาติเลย
อ๋อ
หัวอาหารหัวอะไรก็ไม่เคยให้ซื้อเขา
ครับผม
เราหมอมาก็ฉีดบำรุงอะไรบ้างอย่างนั้นแหละ
ตามธรรมชาติเนาะ
ตามธรรมชาติครับ
แต่ว่าซื้อไม่ค่อยไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่
ครับ
ครับผม แล้วสายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายไหมคุณตา
โอ้ยง่ายแหละ เลี้ยงง่ายที่สุดเลยแหละ
ง่ายที่สุดเลย <laughs> กินไม่เลือกด้วย
<laughs> กินไม่เลือกด้วย ครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณตา
เอาก็มันดูมัน ออกไปก็มันกินไปเลยมันเวลาไล่เข้าบ้านเข้าคอกมันก็เดินเป็นแถวมานี่
เนี่ยนะครับโอ้มันดีขนาดนั้นเลยนะโอ้แสดงว่าเป็นสายพันธุ์ที่น่าเลี้ยงเลย
ครับ ครับ ครับ
ครับผม แล้วเคยคิดอยากจะเลี้ยงอยากจะพัฒนาสายพันธุ์บ้างไหมครับ
อยากพัฒนาอยู่แต่ไอ้มันว่าก็เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยแหละ
อืม
แต่อยากได้อยู่แต่
คือ ครับผมใจก็อยากได้แต่ว่า
ใจอยากได้แต่
ในเมื่อเรามีสายพันธุ์นี้แล้วก็
เขาเอา
ก็เลี้ยงไป
ครับ
ครับผม ตอนเช้านี่เอาออกไหมครับคุณตา
ผมเอาออกสวรรค์ไม่ได้เอาออกวันนี้ละ
ทำไมเหรอครับวันนี้ไม่ไม่ได้เอาออก
เอาก็เส้นปูตาไงเลย
เส้นปูตา
ครับเลยกว่ามันสายแล้วเลยเลยไม่เอาออกแล้วก็ดีก็มี
ก็
ไอ้ยอดไอ้อ้อยแล้วก็เก็บยอดอ้อยให้มันกิน
ครับผม
แทนป่าช่วงนี้มันแทนแทนหญ้าแทนเฟืองได้อะ
ใบอ้อยเนี่ย
ครับ
กินแล้วอ้วนไหม
อ้วน อ้วนดี ใบอ้อยกินแล้วก็อ้วน
ดีกว่าหญ้าด้วยซ้ำไป
ครับ
อ๋อ
เพราะที่เมืองชนเขาก็ ที่พวกควายพวกนี้เขาก็เก็บใบอ้อยให้กินเอง
อื
แต่ก่อนน่ะ
ม ครับผม
ครับเคยไป
อันนี้คือข้อดีของเราที่มีต้นอ้อยเนาะ
ครับ
ครับผม ตั้งแต่เลี้ยงมานี่เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีช่วงวันนั้นน่ะแหละมีเป็นโรคก็เอาหมอมาฉีด
โรคตุ่มนะ
เออลูกต้มมันเป็นทุกคนนะเป็นทั้ง
<laughs> หมู่บ้านเลย
ทั้งหมู่บ้านเนาะไม่ใช่ว่าเป็นของผมผู้เดียวมันเป็นทั้งหมู่บ้านเนาะ
ครับผม
จะจะโทษใครได้เหรอ
ครับผม
โทษ เป็นธรรมชาติมัน
ธรรมชาติของมันนะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับผม สอบถามนิดหนึ่งครับคุณตา
ครับ
วัวของคุณตาในผสมพันธุ์ยังไงครับ
ก็ บางทีก็ผมไม่ได้นี่แล้วมันปล่อยไป
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาตินะครับ
ผสมเองขึ้นเองเลย
ครับ
รอแต่เอาลูกอย่างเดียว
ครับ
<laughs> ซีเรียสเรื่องราคาวัวไหม
ไม่ซีเรียสก็ช่วงมันมาถูกช่วงนี้นี่เองทุกปีมันก็
พอได้ใช่ไหมอ๋อ
พอได้ เป็นหมื่นเหมือนกัน
ไทยบ้านนี่นะ
เออ
อืม
อย่างก็เหมือนแต่ก่อนนี้อย่างน้อยก็ หมื่นสองหมื่นลงมาคิดอย่างนั้นล่ะ
ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
อืม คือเราไม่ได้ลงทุนถูกต้องไหมคุณตาอ๋อ
ครับ ครับ
เราพัฒนาจากวัวที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม ทำไมคุณตาต้องผูกเชือกด้วยครับ
ไหน
เนี่ยผูกเชือกวัวนะ
โอ้ผมผูกไว้เนาะมาให้มันชนกันชนไรเนาะเผื่อบางทีมันจะชนกันชนไรนะ
อ๋อ ครับผม
อืม
แสดงว่าแม่ก็คนละมุมเลย <laughs> ที่ใครที่มันเลย อ๋อ ไม่ได้กางมุ้งให้วัวเหรอครับคุณตา
ไม่ได้กลางมุ้ง กลางคืนทำให้ยุงเราก็ก่อไฟให้บ้าง
อ๋อ
ไล่ยุงมันก็ตอนหัวค่ำ
ครับผม สุมไฟไล่ยุงนะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับผม อันนี้คือใบอ้อย
ครับใบอ้อย
กินดีไหมคุณตา
ตรงนี้ครับ
อาหารชั้นดีเลยเหรอครับคุณยาย
นี่แหละ
อืม
สองรถแล้วนี่นี่นี่
วันนี้เหรอครับ
เออ
อืมคุณตาได้ปลูกหญ้าให้วัวไหม
แต่ก่อนปลูกอยู่ปลูกไอ้พวกไอ้
เนเปีย
อะไรเปียว แป๊บเดี๋ยวก็ปลูกไม่ ได้ ปลูกไม่เยอะ
ครับผม
ทีนี้มันก็ช่วงนั้นก็ไม่มีน้ำมันก็ตาย
อืม แล้วทำไมถึงได้เอาใบอ้อยให้วัวกินครับคุณตา
เอาก็มันมีแล้วก็ให้มันกินเอาวัวมันกินได้ก็วัวมันกินไม่เลือกอยู่แล้วเนาะ
ครับผม โอ้ ให้กินทั้งวันเลยเหรอครับนี่
ปล่อยใส่ให้มันกินเป็นช่วงทั้งวันเลยแหละครับ
อ๋ออ๋อคุณตาให้วัวกินอาหารเป็นช่วง
ครับ
ทำไมต้องให้กินเป็นช่วงเวลาครับคุณตา
เอาก็เวลาปกติเราก็ไม่ได้พักผ่อน ไปเวลาพักผ่อนเจ้าของบ้างเนาะเราก็อยู่แบบนั้นก็
วัว ครับผมวัวก็กินพักเหมือนกัน
ครับ
อ๋อถ้ามีให้กินทั้งวันมันก็กินทั้งวันนะคุณตาเนาะ
กินทั้งวันเลยเนาะ
อ๋อแต่ถ้าให้กินเป็นช่วงเวลาก็ดีนะคุณตา
ครับครับ
ครับผมไม่ต้องสับไม่ต้องอะไรด้วย
ไม่ต้องสับด้วย
อ๋อกินได้เลย
กินได้เลยเห็นเลยกิน
ครับผม
ถ่ายช่วงมันกิน
ตอนนี้ผู้ชมครับกินดีจริงๆเลยเนาะ
เออ ครับ
<laughs> ไม่ต้องผสมไม่ต้องอะไรเลย
ครับ
ภูมิใจไหมครับคุณตา
ภูมิใจอยู่ครับ แต่ดูมันอ้วนดีนะ
อืม อย่าบอกนะครับว่านี่คือความสุขของคนเลี้ยงวัวนี่ ได้เห็นวัวเห็นวัวกินเห็นคุณตาฮะ อืม
ธรรมดาเนาะธรรมดา
ครับผมไม่ต้องว่าจะเป็นสายพันธุ์ใหญ่ๆเนาะแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วคุณตา
ครับ ครับ
อืม
โอ้ทานกับหมื่นเจ็ดหมื่นแปดเหมือนกันแหละ
ครับผม
อืม
มันก็พอได้ราคาใช่ไหมครับคุณตา
ครับพอได้
เคยมีคนมาขอซื้อวัวบ้างไหมครับคุณตา
เคยขายไป สองสามครั้งแล้ว
ได้เท่าไหร่ครับคุณตา
โอ้มันขายไป หมื่นเออสองหมื่นกว่าบาทแล้วนะ
ไทยบ้านนี่นะ
เออ
อ๋อ
แต่พร้อมลูกไอ้ ลูกขนาดนี้เลยผมขายไปเนี่ย
ครับผม
อืม
อืมขายแม่ลูกไปสองหมื่นกว่าบาท
ครับ
ครับผม ผมว่าถ้าคุณตาเลี้ยงไม่มีต้นทุนเนาะ
ครับ
ยังไงก็อยู่ได้นะคุณตาเนาะ
ครับอยู่ได้ครับ
ครับผม
ถ้าวัวไม่สบายมันก็ไม่ค่อยกินหญ้าหรอก
เวลาวัวไม่สบาย
เออ
จะไม่ค่อยกินหญ้าอืม
เออเออมันก็นอน เพลียๆยังไงมันเหมือนกับ คนป่วยนั่นแหละ
คนไม่มีแรง
เออไม่มีแรงเราก็
อืมแล้วคุณตาจัดการยังไงครับทีนี้
เราก็สังเกตดูก็ หายามาให้ซื้อยามาให้กินถ้าถ้ามาหายเราก็ต้องไปหาหมอดิ
ครับผม แต่ว่าอันดับ
อืม หาปศุสัตว์อ่ะอืม
ครับผม แต่ว่าอันดับแรกก็คือรักษาตัวเองก่อน
ครับ
ถ้าเป็นไข้ก็กินพาราคน
ไม่ก็ซื้อยา วัวตาม
ร้านขายยา
ร้านขายยานั่นแหละพวกยาวัวยายาอะไรที่เขามีขายนั่นแหละ
อ๋อ ครับผม
แต่ส่วนมากแถวบ้านนอกเราเขาก็บางทีเขาก็ต้มต้มต้มขี้เหล็กนะ
ต้มขี้เหล็ก
เออใส่ใส่เกลือให้มันกินวัวมันกินมันจะอ้วนเหมือนกันนะ
อ๋อ
ใบใบขี้เหล็กอ่ะ
ใบขี้เหล็กนะ
เออ
เอาน้ำมัน
อืม
อืม ทำยังไงบ้างครับคุณตา
เอาเอากอกเอาน้ำมาให้มันเย็นแล้วเราเราก็จับกอกปากนะ
ครับผม
อืมจับกอกปาก
ต้นขี้เหล็ก
ครับ
ต้มเอาน้ำมัน
ต้มน้ำมันใส่
แล้วก็ใส่เกลือด้วย
ครับ
หนึ่งตัวเยอะไหมครับคุณตากินเยอะไหม
โอ้เรา วัวมันก็กินเหมือนกับกินน้ำเราก็กอกไอ้ทำกอกกระบอกไม้ไผ่สองกระบอกก็ได้
ครับผม
เออประมาณสองกระบอก
อืม อันนี้คือสูตรโบราณเลย
ครับ
ครับผม คุณตาเคยทำให้วัวกินเยอะไหมครับ
เคยทำทำให้กินอยู่ครับ
กินอ้วนขึ้นจริงๆ
ครับ
อ๋อ ทำไมถึงอ้วนครับคุณตา
มัน
ไปช่วยกระตุ้นอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันแบบว่ามันมีเกลือมาอะไรมันหรือมันขมเหมือนกับเหมือนปัญญามั้ง
อ๋อ
ขับถ่ายออกอย่างนั้นมั้ง
ครับผม แต่ว่าที่นี่ทำอย่างนี้เนาะ
อืม ครับ
ต้มใส่ใบ
ขี้เล็กขี้เล็ก
ขี้เหล็กแล้วก็ใส่เกลือ
อืม อืม
แล้วก็กรอกวัว
ครับ
อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ อ่าคุณตาก็เป็น เอฟ ซี เหมือนกันนะครับนี่ มีความสุขไหมคุณตาเลี้ยงวัวนี่
มีวัวเลี้ยงมันก็มีความสุขเลยเนาะ
อื
<laughs> ถ้าไม่มีวัวเลี้ยงเวลามีหนี้มีสินมามันก็ลำบากกันเนาะ
ม ลำบากเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ครับ
ถ้า ได้ถ้ามีหนี้มีสินเรามีตัวหนึ่งได้ขายช่วยเหลือก็ยังดี
อืม ถึงไม่มากไม่น้อยก็พอมีนะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับผม ทำไมต้องใส่ฟางด้านล่างให้วัวกินครับคุณตา
เมื่อทีแรกผมให้มันกินฟางเนาะ
ทำไมต้องทิ้งฟางไว้ให้วัวกินตอนกลางคืนครับ
ก็เผื่อเผื่อไว้เนาะเวลามันมาตอนเย็นมันกินหญ้าไม่ค่อยอิ่มเนาะมันช่วงนี้มันหน้าแล้งไง
ครับผม
โอ้เราก็เอาไว้ให้มันกินช่วงเข้าคอกเนี่ยแบบนี้เผื่อมันกินไป
ครับผม คุณตาครับสอบถามนิดนึงครับ ฟางนี่ต้องผสมอะไรให้กินไหม
ไม่นะผมไม่ได้ผสมอะไรกินธรรมดาแบบนี้เลยครับไม่ได้ผสมอะไร
อ๋อ ครับผม เวลาวัวไม่ค่อยกินฟางคุณตาแก้ไขยังไงครับ
โอ้มันต้องกินละ ไงยังไงมันก็ต้องกินอยู่แหละมันช่วงนี้มันมันแรงเนาะ <laughs> มันกินหญ้าไม่อิ่มมันก็ต้องกินอยู่แล้วละ
มันก็ต้องกินฟางอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ไม่วัวออกลูกใหม่ๆอ่ะ วันหนึ่งหรือสองวันนี่จะเอาเหล้าขาวกอก ใส่ปากให้มันกินมาให้มันมีพยาธิ
เอาจริงเหรอ
เออมันจะอ้วนนะ
อ๋อ
เขาทำแบบนั้นอ่ะ ในหมู่บ้านนะเออ
ที่นี่ ที่นี่ทำกันอย่างนี้
ครับ
คลอดได้กี่วันนะครับคุณลุง
โอ้ยว่าวัวมันเดินได้วันสองวันมันก็มันเดินได้มันแข็ง
กรอกแม่หรือกรอกลูก
กอกลูกไง
กรอกลูก
ครับ เราไม่ต้องกอกเยอะไง
เอาอย่างเช่นลูกวัวเนี่ย ใช้สักกี่ขวด
มันก็ไอ้ไอ้เป๊กนึงนะประมาณเป๊กนึงนะ
กี่เป๊ก ขวด ขวด อ่า หนึ่งเป๊กของคนดื่มอ่ะอ๋อ
เออ
กรอกให้วัวกินเลย
ครับ
แล้วมันจะเป็นยังไงครับทีนี้
ถ้าวัวมันสมบูรณ์มันก็ไม่ไม่เมื่อยนะ
อ๋อ
ถึงมันมันมันจะไม่มันค่อยอ้วนมันจะไม่ค่อยมีพยาธิอ่ะ
ครับผม
อืม
โอ้ อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะผู้ชมครับ
ครับอืม
เขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วกัน
ครับ
ที่นี่เขาทำกันอย่างนี้นะคุณลุงเนาะ
ครับ
ที่อื่นอาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบนี้ แต่ที่นี่ทำกันแบบนี้เนาะ
ครับ เออแต่เขาทำเรื่อยๆนะ
ครับผม
อืม
แล้วก็ค่อนข้างที่จะดีด้วย
ครับ
ครับผม
แต่เราไม่ถ้ากอกมากมันก็เยอะมันก็เมาเหมือนคนอะเนาะมันก็ตายแล้วเนาะ
เมา <laughs> ครับผม สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำยังไงบ้างครับ
ถ้าอยากจะเลี้ยงวัวก็ถ้าชอบไอ้พันธุ์พื้น พื้นบ้านก็เลี้ยงพันธุ์พื้นบ้านก็ได้ แต่ไม่ได้ลงทุนเยอะ
ครับผม
กินตามธรรมชาติครับ
<laughs> ครับผม ก็ประมาณนี้
แบบ แบบไหนมันก็กินได้หมดแหละถ้าเราเลี้ยงไปดูแลใจใส่ของมันครับ
ครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ